สวัสดีครับ พบกันอีกเช่นเคยครับผม ชาติล้านเหรียญ Laws coins garden ครับ วันนี้มีวัตถุมงคลอีกหนึ่งรุ่นนะครับ วัตถุมงคลนะครับ สายมหาโชคลาภนะครับ เป็นพระสังกัจจายน์นะครับผม รุ่นดวงเศรษฐีวัดโพธาวาส ออกเมื่อ สิบเก้า เมษายนนะครับ สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า นะครับผม พุทธาภิเษก เทวาภิเษกนะครับผม ตัวนี้ออกที่ ภาคใต้นะครับผม ภาคใต้นะครับนี่ครับ มาใกล้ๆครับ คมชัดจมูกชัดเจนครับผม วัดโพธาวาสนะครับ อยู่ภาคใต้นะครับ ถ้าจำไม่ผิดน่าจะเป็นนครนะครับผม นครศรีธรรมราชนะครับ รุ่นดวงเศรษฐีครับผม เป็นเนื้อนวะนะครับ นวะโลหะครับผม นี่ครับผม ความเชื่อ ความศรัทธานะครับ ตามตำราว่าไว้นะครับผม ท่านที่สักการะบูชา พระสังกัจจายน์จะให้โชคลาภค้าขายเงินทองนะครับ นี่เป็นอีกหนึ่ง วัตถุมงคลที่ผมสะสมเองนะครับผม เพราะผมชอบ ทางด้าน ค้าขายนะครับ เป็นอีกหนึ่งรุ่นนะครับ ผมจะสะสมสังกัจจายน์ค่อนข้างที่จะมีจำนวนเยอะนะครับ มีหลายๆวัดด้วยกันนะครับผม อันนี้เป็นอีกหนึ่งวัดนะครับผม ที่ผมมีก็จะเป็นอีกอันหนึ่งที่สภาสร้างนะครับ สกนะที่เป็นตาสัญลักษณ์พระพันปีนะครับผม และก็ มีวัด ตลิ่งชันเนื้อเงินนะครับ เดี๋ยวผมจะทยอยถ่ายให้ชมนะครับผม และก็ที่ให้ชมไปแล้วนะครับผม วัดเกินกฐินนะครับ หลวงปู่เพี้ยนลพบุรีนะครับผม ท่านใดมีความเชื่อความศรัทธาทางด้านนี้ก็ นะครับ ศึกษาหาข้อมูลสะสมได้นะครับผม เป็นอีก หนึ่งวัตถุมงคลนะครับผม หรือว่าเป็นปางอีกหนึ่งของพระสัมมาสัมพุทธเจ้านะครับผม ทางด้าน โชคลาภค้าขายเงินทองอะไรพวกนี้นะครับนะครับ ครับผมยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับผมกดติดตามครับผม ชาติล้านเหรียญ Laws coins garden ขอบพระคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมครับผมขอบคุณครับ